แม่ๆเคยสงสัยไหมคะทำไมบางทีปั๊มน้ำนมไม่ออก ทั้งที่เราพยายามแล้ว จริงๆ อาจจะมาจากความเข้าใจผิดแบบนี้ค่ะ 3 ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนมแม่ที่ทำให้ปั๊มนมไม่ออก แม่ๆหลาย ๆ คนคิดว่ายิ่งปั๊มแรงน้ำนมจะยิ่งออกเยอะ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะคะ ยิ่งใช้แรงปั๊มเยอะๆ น้ำนมยิ่งน้อย เจ็บเต้า และจะมีปัญหาอื่นๆ ตามมาอีกค่ะ ปั๊มแรงเท่ากับนมเยอะ มีเทคนิคการปั๊มปั๊มถูกจังหวะ ใช้แรงที่พอดีน้ำนมออกดีกว่าค่ะ ความเข้าใจผิดที่ 2 คิดว่าต้องปั๊มนมแค่ตอนเต้านมคัดเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วต้องปั๊มนมเป็นเวลาเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำนมได้สม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ปั๊มนมแค่ตอนคัดเท่านั้นนะคะ ปั๊มนมให้เกลี้ยงเต้าตรงเวลาสม่ำเสมอ เก็บน้ำนมได้ดีมากกว่าค่ะ ความเข้าใจผิดที่ 3 แม่ๆ หลาย ๆ คนคิดว่าเครื่องปั๊มนมทุกแบบใช้ได้เหมือนกัน แต่ความจริงแล้วขนาดของมอเตอร์ ลักษณะการปั๊มรอบดูดแรงดูด วัสดุหน้าครอบเต้า ไซส์ของกรวยปั๊มจะต้องพอดีนะคะ เพราะว่าโครงสร้างของเต้านมคุณแม่แต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องได้รับการตรวจเช็คแบบละเอียดเพื่อมาวิเคราะห์และก็ประเมินการเทียบขนาดหัวนม และก็การปรับวัสดุอุปกรณ์ให้พอดี เมื่อไหร่ที่เราไม่รู้เทคนิคเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้คุณแม่ปั๊มนมได้น้อย ปั๊มแล้วไม่สบาย และก็มีประสบการณ์การปั๊มนมที่ไม่ดี ที่สำคัญที่จะต้องระวังอาจจะมีเอฟเฟกต์ปัญหาเต้านมที่ตามมาได้หลังจากเลิกปั๊มหรือเลิกให้นมน้องค่ะ กรวยไม่พอดีน้ำนมไม่ออก เต้านมล้า ใช้ไซส์ที่ใช่ วัสดุที่เหมาะสม นมไหลดีมากค่ะ นี่แหละค่ะ ความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุด แม่ๆเคยเจอข้อไหนกันบ้าง คอมเมนต์แล้วก็มาแชร์กันหน่อยนะคะ จะได้ช่วยเตือนแม่ๆคนอื่นด้วยค่ะ และสำหรับคุณแม่มือใหม่หรือคุณแม่ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาเลือกเครื่องปั๊มนมนาน และไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกเพื่อไม่ให้เป็นการทำลายเต้านมมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าการใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมใช้เครื่องปั๊มนมผิดๆถูกๆรวมถึงดูแลเต้านมไม่เป็น จะทำให้เกิดปัญหาที่เต้านมลุกลามไปจนถึงขั้นให้นมน้องไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้แม่นุ้ยมีบริการโค้ชนมแม่แบบออนไลน์ 100%ที่ดูแลคุณแม่ได้ทุกบ้านแบบถูกต้องครบถ้วนด้วยการตรวจเช็คเต้านมแบบละเอียด จะได้ปรับอุปกรณ์และเทคนิคการใช้งานเครื่องได้เหมาะสม โดยที่คุณแม่ไม่ต้องเสียเวลามาถึงหน้าร้านก็สามารถปั๊มนม แล้วก็ให้นมแม่ได้เต็มที่ครบทุกขั้นตอนเลยค่ะค่ำคืนนี้วันที่ 4 กันยายนแม่นุ้ยเข้าไลฟ์สด1ทุ่มตรงเวลาเดิมนะคะให้แม่ๆแวะเข้ามาชมรีวิวพูดคุย ปรึกษาสอบถามกับแม่นุ้ยสดๆได้เลยนะคะ ถ้าใครใกล้จะคลอดเตรียมก่อน และคุณแม่ที่มีปัญหาเต้านม มาปรับมาแก้การปั๊มนมกับแม่นุ้ยที่เตรียมให้ทั้งเครื่องปั๊มและก็อุปกรณ์พร้อมบริการครบถ้วนเลยค่ะ วันที่ 10ถึง13 กันยายนแม่นุ้ยปิดร้าน 4 วันเลยนะคะ จะได้ส่งของจะได้โค้ชนมแม่คุณแม่ได้ทันเวลาค่ะย้ำอีกครั้งที่นี่คุณแม่จะได้เครื่องปั๊มนมที่เป็นมาตรฐาน บริการการปั๊มนมเฉพาะบุคคล ที่ให้คุณแม่ปั๊มนมได้ง่าย ประหยัดเวลา และปั๊มนมได้ในระยะยาว มีตรงไหนที่อยากให้แม่นุ้ยช่วยแนะนำทักแชทมาบ้านพี่มาร์คหรือว่าบ้านเขียวได้เลยนะคะ ทุกแชททุกข้อความแม่นุ้ยเป็นคนดูแลตอบแชทเองทั้งหมด เพื่อให้คุณแม่ทุกคนได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน และตอบแชทเร็วมากๆเลยค่ะ เจอกันค่ำคืนนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเป็นเรื่องนมแม่ ให้แม่นุ้ยดูแลค่ะ